สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับผมพี่เปียงครับผมวันนี้กลับมาปะกันแหมแล้วนะครับหนึ่งแรงนะครับ สำหรับวันนี้เราจะ มารังสรรค์เมนูในส่วนของ สายเนื้อนะครับห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้เราจะ คั่วแห้งหรือว่าคั่วแฮ้มนะครับเสือร้องไห้นะครับอืมเป็นไงครับพี่เปียงครับผม วันนี้เราจะเอาเอาใจสายเนื้อหน่อยนะครับเราจะ คั่วแฮ้มนะครับเหมือนคั่วแฮ้มไก่คั่วแห้งไก่เนี่ยนะครับนี่แต่พิเศษอย่างหนึ่งเขาก็จะ ใจในส่วนของ จิ้นวัวนะครับเป็นอ่าเป็นห้องว่าเป็น ชิ้นส่วนของ เสือร้องไห้นะครับนี่มันจะมีความมันแล้วก็เวลาเขากินมันจะกรึบกรึบนะครับ <laughs> อ่าบรสชาตินะครับดูส่วนผสมกันล่อมีอย่างกันพองพะล่ำนะครับ นี่นะครับวัตถุดิบมันก็จะมี เป็นเสือร้องไห้นะครับเดี๋ยวก็จะไปเอาซอยซอยซอยเป็นชิ้นพอดีคำนะครับผมน้องพี่ไอ้ครับผมครับครับ หลักๆก็จะมี หอมขาวนะครับหอมแดงนะครับหอมแดงเดี๋ยวแม่บ้านกำลังไปซื้อมาให้หัวอยู่นะครับเด้อพี่ไอ้ครับผม หอมขาวหอมแดงกะปิ เออหอมขาว หอมแดง อ้าวต่อไปเรามาดูส่วนผสมกันนะครับพี่ไอ้ครับผมมีอย่างกันปลาล่ำสูตรนี้ง่ายเหมือนเดิมครับผม หลักๆก็จะมี หอมขาวนะครับหอมแดงกะปิ จะไคร้เนาะ จะไคร้บ้านเฮาเนี่ยนะครับ <laughs> แล้วก็พริกแห้งใบมะกรูด ที่ขาดไม่ได้นะครับ เครื่องเทศบ้านเฮาห้าบาทใส่ไปหนึ่งชุดเด้อครับเด้อแล้วเราก็จะ อ่าเป็นห้องว่าประคองด้วยความแบบ เสด็จสะเดาอีเนาะ เป็น บะแควนนะครับบะแควนเฮาเพิ่มความเป็นห้องว่าเผ็ดร้อนไปแหมหน่อยนึงนะครับนี่กับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเพศก็จะมีในส่วนของโอมามินะครับแล้วก็ รสดีคอยประคองแหมหน่อยหนึ่งนะเออลืมไปครับพอดีอย่างก็ แม่บ้านไปซื้อผงกะหรี่นะครับที่ขาดมาได้นะครับแล้วก็ เขาจะมีในส่วนของจันจ้อนะครับเด้อ จันจ้อนี่ขาดมาได้เลยนะครับอ้าวเดี๋ยวเราดูวิธีการทำกันเลยนะครับเนาะพอดี น้องบ่าวคิดว่าเอ๊ะจะรอแม่บ้านไปซื้อส่วนผสมมาก่อนเดี๋ยวกว่ามัน จะแรงล้ำไปนะครับอ่าเดี๋ยวดูขั้นตอนการทำก็ถือว่าไม่เอา มาพอมาก้อยพอกันนะครับน้องพี่แอนครับผมครับ ครับผมอันดับแรกเขาก็จะซอยในส่วนของวัตถุดิบเขานะครับนี่นะครับ ประเภทเสือร้องไห้มันจะต้องติดมันนะครับพี่แอนครับผม เวลาเขากิน เป็นห้องว่า สำหรับคนที่ชอบนะครับเนาะมันจะ ติดมันหน่อยๆมันจะเป็นห้องว่า รสชาติจะแบบ มันมีอย่างอย่างเลยพี่แอนครับผมนะฮะ ครับห้องก่อซอยเป็นชิ้นพอดีคำนะครับเด้อนี่ ปกติเสือร้องไห้นี่เราต้องเอาไปย่างนะครับเนาะ แต่วันนี้เราจะเอามา คั่วแฮม ได้แหมอรรถรสหนึ่งใส่ดีขมๆนะครับน้ำช่ำๆนี่นะโอ้พี่ไอ้ครับผม ถือว่าเด็ดเลยทีเดียวนี่นะครับ ผมเคยถามนะครับเคยถามแบบอ่าปอก้าเนื้อเนาะที่เขาไปซื้อมาเนี่ยครับ ผมถามว่าเออ แม่ครับ ประเภทเสือร้องไห้นี่ วัวหนึ่งตัวนี่มันจะมีสักกิโลหาแม่ แม่เพิ่งก็ว่าแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ เต็มที่บ่เกินสองโลครับโอ้ถือว่า ของกินเขียมเด้อนะครับ <laughs> เพราะว่า จะเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับก็ยังว่านะครับเนาะสายเนื้อนี่ก็ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนก็ชอบตั้งลาบตั้งลู่ตั้งซ่าของนะครับแต่น้องบ่าวนี่จะ หุงไปตั้ง เยอะครับ <laughs> สายซุก <laughs> สังเกตดูนะครับช่องวิธีจะบ่ บ่บ่ค่อยนำเสนอลาบเลิบอย่างแต่ว่านะเพราะว่าเฮาบ่ค่อยถนัดเนาะบางเทื่อถ้าเกิดเฮาบ่ค่อยถนัดเนี่ย เฮาเนี่ยคือเปิ้นไปโอ้ยทำตัวมาบ่ค่อยล้ำนะครับ <laughs> แต่ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนๆนะครับน้องบ่าวก็ คือตาลองนะครับแต่ คำพูดเป็นสายลาบเนาะครับแต่เป็นเป็นยากกระลำแต่นะครับน้องบ่าวก็เลยบ่ค่อยได้นำเสนอ ในส่วนเมนูซ่าเมนูลาบเนี่ยอีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่า หลักๆแล้ว น้องบ่าวนี่กว่า เนี่ยบล้ำนะครับแต่กระล้ำเป็นอยู่นะครับ <laughs> อ่าครับเดี๋ยวขอใหญ่ ซอย วัตถุดิบของการก่อนเนื้อครับไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับโอ้มาแล้วครับในบ้านได้มาแล้วนะครับนี่ ผงกะหรี่แล้วก็ปัดโท จันจ้อ
ตัวพอ
เยอะมากเลยเอาไหนมานะ
ไอ้ดอนเอาให้
โอ้โหครับ
แล้วตัวมันหอมเอาตัวพอดีๆกันมันเป็นพันอย่าง
อืมอันนี้ผมว่าเคยหอมสักตัวใด
นี่
อ๋อนั่นของแต่
อันนี้เป็นเกษตร
อันนี้ อ๋อครับพี่ไอ้ได้
เป็นเกษตรอันนี้เป็นของเมืองเมือง
ได้
มีสองอย่าง
อ๋ออันนี้เป็นจันจ้อเกษตรก็ว่ามันทำไมอืมบ่ค่อยหอมมันหอมแปลกๆ
อืมหอมแต่ แต่อันนี้ของจริงเจ้า
โอ้ตรงนี้อีกอะของแต่นี่นะครับ ที่ข้าไปได้แต่เด้อนะครับโอ้วันนี้นำเสนอละ อ๋ออันนี้เป็นเป็นห้องว่าจันจ้อเกษตรแล้วก็คนไทยห้องอย่างก็ยี่ลาเกษตรดิ
เจ้า
อันนี้เป็นจันจ้อเมืองนะครับพี่ไอ้ครับผมนี่ของแต่ต้องอยู่นี่นะครับ อ้าวเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปอันนี้ว่าไปล่างก่อนครับ ครับเดี๋ยวน้องบ่าวขอซอยกั้มนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนการ ตามน้ำพริกกันนะครับถือว่ามาแอลมาพอมาก้อยนะครับพี่ไอ้ครับผม
ไอ้ดอน
อืม
ได้ยินเสียงไอ้พี่บินบินจันเจ้าก็มีกะแต่มันอยู่ในปะโคเอีย
โอ้สุดยอดเลย
แล้วไอ้ดอนมันจะเอากระแป้งกับไอ้เด็ดดูปันเลอะ
อืมหอมมากเลยเนี่ยส่วนจอเมืองเมืองเนี่ยหอมใส่เยอะๆมันจะเผ็ดแซ่บร้อน
ไอ้ใส่
ครับผมต่อไปเราตามน้ำพริกกันเลยเด้อครับผมอันดับแรกนะครับ <laughs> เราจะเอาส่วนผสมที่ตำยากๆใส่ลงไปก่อนนะครับนี่ชุดเครื่องเทศเรานะครับห้าบาทใส่ลงไปหมดเลยนะครับเป็น แกนหอมป้อมนะครับ นี่เป็นไปแปลงจะได้หาเครื่องเทศนี่นะ <laughs> วันหลังนี้ถ้ามีโอกาส น่าจะได้ไปรีวิวนะครับ มาพอนี้ให้จะตั้งผู้นะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับเพราะว่า ตังได้หลวงนี่ บ้านเป็นแย่ขายนะครับ หรือว่าวัตถุดิบ มันจะเขียมกับหูเปียงครับผม <laughs> นี่มีสักปะดูเขาก็บอกสามารถอธิบายได้ว่าคืออย่างประหลำนะครับ <laughs> อ่าเอาโขกให้ละเอียดก่อนเลยนะครับ อย่างว่านะครับพี่แอ้ครับผมชุดเครื่องเทศนะเวลาเขาตำมันจะหอมขึ้นคกมาเลยนะครับอ่าหน่อยใส่ บักแคนไปแห่งน้อยหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่ม ความเด็ดสะเดานะครับความเด็ดสะเดาเนาะเผ็ดแซ่บร้อนนะครับอืม ขอบคุณนะครับพีพีไอครับที่เข้ามาติดตามมามาเอวมาพบมาก้อยพอน้องบาวนะครับเนาะบางครั้ง บางทีอาจจะบ่ได้ทำคลิปนำเสนอมาเมื่อนั่นนะครับบางเตืออาจจะตะกุกตะกักของน้องบาวขอสุมาอภัยนะครับ อ้าวรสชาติของใส่นี่ไปเลยนะครับจริงๆ หอมขาวนะครับ โอ้ใส่ไปเลยนะครับ อืมใส่ไปหมดเนี่ยนะครับ <laughs> เนาะเพื่อ พี พี ไอ จะได้ว่าเออไม่ได้มันจะใส่สักเตือนะครับใส่ไปเลยนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเรามีเวลานะครับค่อยๆโขกทีละอย่างทีละอย่างนะครับให้ เป็นห้องว่าส่วนผสมเราจะได้ละเอียดง่ายๆนะครับอ่านี่น้องเบาก็ขออย่าใส่ รวบลัดไปเลยนะครับเพื่อ พี พี ไอ จะไม่ได้พอมือนะครับเนาะ <laughs> มันแต่โอ้ไม่ได้กำใส่สักเตือนะครับอันนี้ก็ น้องเบาก็ขออย่าใส่ไปเลยนะครับอ้าวโขกสักกำหนึ่งหนึ่งนะครับโขกให้ละเอียดเลยนะครับเด้อ ครับผมหลังจากที่เขาโขกพริกแกงเขาละเอียดแล้วนะครับเขาก็ตั้งน้ำมันแล้วก็เอาพริกแกงที่เขาโขกละเอียดลงไปคั่วเลยนะครับคั่วให้หอมครับพี่ครับผม หอมๆนั่นที่นี่ก็คือประมาณว่าแบบ ค่อยๆเลี่ยงไฟไปนะครับ บัดนี้บัดนี้พริกไหม้นะครับเนาะ พริกแกง เขาโขกละเอียดแล้วจะหอมมากมากเลยพี่ครับผม จับแบบนี้หอมขึ้นแล้วกันนะครับหอมเดี๋ยวใส่ เสือร้องไห้ลงไปเลยนะครับ วันนี้เน้นความงึดนะครับเด้อ <laughs> เน้นความงึดนะครับ คั่วแห้งเสือร้องไห้นะครับเนี่ย ครับในบ้านจามนั่นนะครับถ้าจามนี่แสดงว่าเด็ดแล้วพี่ไอ้ครับผม นี่ก็ เอาใจสายเนื้อนะครับอย่างจีเอข้างต้นเนาะแต่ปีบีไอท่านใดที่แบบประมาณว่าแบบ บ่กินเนื้อ เอาหมูมาทำก็ได้เด้อครับเด้อสูตรนี้นะโอ้โห หรือว่าจะเป็นหมูเป็นไก่นะน้องบ่าวการันตีเลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับระหว่างเขาคั่วไปนะครับ ถ้าสมมติ วัตถุดิบเขาจะไหม้นะเขาก็สามารถเหยาะน้ำล้างครกลงไปเลยนะครับนี่ เราจะคั่วจนสุกเลยนะครับก่อนเราจะเติมน้ำ ธรรมดาลงไปนะครับเพื่อตุ๋นให้เปื่อยนะครับเนาะ คิวเต้ ครับผมหลังจากเขา เอา จื้นเขาลงไปนะครับมันก็สังเกตดูนะครับ อ่ามันจะมีน้ำขึ้นมาเพราะว่า มันจะมีน้ำในส่วนของ ในตัวของ ชิ้นวัวเขาหรือเสือร้องไห้เขานะครับ เขาก็จะคั่วให้แห้งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเติม น้ำเพื่อตุ๋นให้เปื่อยๆแห่งกำหนึ่งนะครับพี่แอนครับผม เป็นนะครับ เริ่มช่ำแล้วนะครับ จริงๆนะหอมมากเลยนะครับ ครับผมหลังจากนั้นเราเติมน้ำล้างครกลงไปเลยนะครับเด้อครับผม <laughs> โอ้แฟตน้องเบาให้จะหมดนะครับเราก็เติมน้ำล้างครกไปเลยนะครับตุ๋นให้เปื่อยแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับอืม จับเด็ดครับจับเด็ด ครับผมระหว่างที่เขาออม วัตถุดิบเขาให้เปื่อยๆนะครับ น้องบาวก็จะใส่ในส่วนของ บ้านห้องเพียนะครับเนาะใส่เพียไปเลยนะครับจะขมกลมกลมนะครับแล้วจะมีความหอมนะครับพี่แอนครับผม นี่ พี่ไอ้ท่านใดที่ว่า ไม่ชอบขมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเด้อนะครับอันนี้เป็นเพียแล้วครับต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มันจะเพิ่มความหอมรสชาติจะกลมกล่อมมากเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็น ประเภท หมูไก่เขาไม่ต้องใส่ด้วยครับเด้ออันนี้ประเภทเนื้อนะครับมันจะเปิ้งกันหน่อยนะครับมันจะเป็นห้องว่ามันจะหอมและขมจำลำไว้หน่อยนะครับอ้าวเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ อ้าวหลังจากที่เราคั่วหรือว่าอม จิ้นวัวของเปื่อยๆแล้วนะครับน้องบ่าวก็จะใส่ นี่ที่ขาดไปได้นะครับเด้อพี่ไอ้ครับผม ผงกะหรี่นะครับใส่ไปสักสองซองพอดีเลยนะครับจะหอมมากเลยนะครับเนี่ย ส่วนคั่วแห้งคั่วแห้งต้องลักษณะนี้นะครับโอ้ทีอย่างหนึ่ง อ๋อของพี่ อืมอืม อยากให้โทรศัพท์นี้กินได้เลยพี่แอนครับผม มันเด็ดมากนะครับ สำคัญที่สุดเขาต้องทำให้ฉ่ำๆนะครับผมเด้อนะครับ ท่านใดที่ชอบแห้งก็ได้นะครับแต่ระหว่างนี้เขาทำให้ฉ่ำๆก่อนนะครับนี่ฉ่ำๆด้วยการเติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน มีวัตถุดิบหลายขั้นตอนอยู่นอกที่เขาจะใส่ลงไปนะครับ แต่เปิ้งใจขนาดนะครับสูตรนี้นะครับ แค่หน้าตาก็น่ากินแล้วนะครับคือ เขาทำคือเขาเป็นห้องว่าจะได้หรอครับ พิถีพิถันนะครับ <laughs> พิถีพิถันนะครับแต่จริงๆนะครับ สังเกตดูน้องเบาจะทำก็คือ ทำพิถีพิถันให้แบบทุกขั้นตอนให้มาแบบ ออกมาแล้วก็ มันจะได้ อร่อยนะครับ สมคำล่ำลือ <laughs> สมคำล่ำลือไม่ใช่ครับสมคำที่ว่าพีพีไอได้มาหอมมาก้อยกันนะครับ ผมจะบอกว่าทำโอ้ทำไปเลยเนี่ยไปเตะพอถึงพออีมันใจนะครับเนาะครับอืออันนี้ช้ำละนะครับ อืมแจ้งครับผม ใช้หน้าผมเล็กน้อยนี่นะครับ ผมอยากให้มันช่ำๆนะครับเวลาเรา ตักถึงมันจะอร่อยมากเลยนะครับ อ่ารสชาติได้นะครับน้องเบาไปใส่ อูมามินะครับ เลย อ่า ช่วงนี้ก็เป็นการปรุงรสแบบตามใจชอบแล้วนะครับผม ถ้ามาถึงขั้นตอนนี้จะได้กับลำนะครับ <laughs> อันนี้ โฆษณาเห็นแล้วนะครับ อ่า น้องเบาไปใส่ นี่นะครับพระเอกของเราที่ขาดไม่ได้นะครับเด้อจันจ้อนะครับหรือว่าใบยี่ลานะครับ เนี่ยมันจะหอมมากเลยอือ พี่ไอ้สังเกตดูครับผม ความฉ่ำเนี่ยครับ น้องเบาชอบความฉ่ำประมาณนี้นะครับ คือมันฉ่ำมันกลิ่นเนี่ยอรรถรสนะครับ อ้าวต่อไปก็ใส่ ใบมะกรูดนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ สมมานะครับเด้อเด็ดเอาอีเลยนะครับนี่ เพิ่มความหอม โห สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับ คั่วแห้ง เสือร้องไห้ของเรานะครับ นี่นะครับพี่ไอ้ครับช่ำๆเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับทั้งนี้ข้างนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ เด้อนะครับใครชอบขมๆก็สามารถใส่ดีได้นะครับครับ ในวันนี้น้องขอฝากสำหรับเมนูในวันนี้ตัวนะครับ เด้อครับผมวันนี้ฮะมีอย่างผิดพลาดประการไหนน้องขอสุมาอภัยนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวด้วยนะครับ เด้อครับผม วันนี้น้องก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแต่อีกก่อนขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ